ก็จะเข้ามาสู่การแปล ในเก่งที่ห้านะครับในวิชาแปลมคธเป็นไทย ก็จะมาในเรื่อง สโยชนะ วัตถุเหมือนเดิมนะครับ ในธรรมบทหน้าที่สามสิบแปด ถึงสามสิบเก้า ก็จะมาต่อในเก่งที่แล้วนะครับ ก็จะ ตัดออก นิดหนึ่งครับ ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นพระศาสดานะครับ ขึ้นพระศาสดามา สัทธาอันว่าพระศาสดา พยากาสิ นะครับ ทรงพยากรณ์แล้วอิติว่าตรงนี้นะครับจะขึ้นมาอิติ ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สาปิอิทถี อันว่าหญิงแม้นั้น อนุโพสีเสวยแล้ว อัตตนา กตะกัมมังเอวะ ซึ่งกรรมอันอันตน กระทำแล้วนั่นเทียว หิ ดังจะกล่าวโดยย่อ อติเต ในการ อันล่วงแล้ว สาอิทถีอันว่าหญิงนั้น ภริยาเป็นภริยา คหปติสสะ ของคหบดี เอกัสสะ คนหนึ่งพาราณสียัง ในเมืองชื่อว่าพาราณสีหุตตวาเป็น อากาสีได้กระทำแล้ว สัพพกิจจานิซึ่งกิจทั้งปวงทั้งหลาย อุทกาหรณะ โกตนะปจนาทีนิ มีการนำมาซึ่งน้ำ และการตำ และการหุงเป็นต้น สหัตเถนะเอวะ ด้วยมืออันเป็นของมีอยู่แห่งตนนั่นเทียว เอโกสุนัขโขอันว่าสุนัขตัวหนึ่ง ตัสสาอิทธิยาของหญิงนั้น โอโลเกนโตนิสีธิ นั่งแลดูอยู่แล้ว ตังอิทถิงซึ่งหญิงนั้น กรุมานังผู้กระทำอยู่ สัพพกิจจานิ ซึ่งกิจทั้งปวงทั้งหลาย เคเหในเรือน ตัวนี้ก็จะเป็นประโยคแทรกนะครับ ยกขึ้นมา ตัสสาอิทิยาเมื่อหญิงนั้น หรันติยานำไปอยู่ พัตตังซึ่งพัด เขตเต ในนา ว่าอย่างนี้นะครับ ว่าหรือ ทารุปนาทีนัง วัตถุนัง อัฏฐายะ อรัญญัง คัจฉันติยา แล้วก็ว่าตรงนี้ครับ หรือว่า ไปอยู่ สู่ป่า เพื่อประโยชน์ แก่วัตถุทั้งหลาย มีฟืนและ ผักเป็นต้น โสสุนโขอันว่าสุนัขนั้น คัจฉติย่อมไป สัตทิง กับ ตายะ อิทิยา เอวะ ด้วยหญิงนั้นนั่นเทียว ทาระสาม ทาระมนุสสา อันว่ามนุษย์ผู้หนุ่มทั้งหลายทิศวา เห็นแล้วตังอิทิงซึ่งหญิงนั้น อุปผันเทนติ ย่อมเยาะเย้ย อิติว่า อัมโพดูก่อนท่านผู้เจริญ สุนะคลุทโก อันว่านายพรานผู้เลี้ยงซึ่งสุนัข นิขันโต ออกไปแล้ว อัจฉะ ในวันนี้มะยังอันว่าเราทั้งหลาย พุนชิสามะ จักกิน มังเสนะ ซึ่งเนื้อทั้งหลาย อิติดังนี้ สาอิถีอันว่าหญิงนั้น มังกูเป็นผู้เก้อเขิน กถายะ ด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าว เตสังทาระมนุสสานังของมนุษย์ผู้หนุ่มทั้งหลายเหล่านั้น หุตวาเป็น ปหริตวาปหานแล้ว สุนัขขังซึ่งสุนัข เลทุขันธาทีหิ วัตถุหีด้วยวัตถุทั้งหลาย มีก้อนดินและท่อนไม้เป็นต้น สุนัขขังยังสุนัข ปลาเปสีให้หนีไปแล้ว สุนัขโขอันว่าสุนัข นิวัตติตวา กลับแล้วอนุพันธิติดตามแล้วปุณะอีก กิระได้ยินว่าโสสุนัขโขอันว่าสุนัขนั้น สามิโกเป็นสามี ตัดสาอิทธิยาของหญิงนั้น อัตตภาเวในอัตภาพ ตติเยที่สามอโหสีได้เป็นแล้วตัสมา เพราะเหตุนั้น โสสุนัขโขอันว่าสุนัขนั้น นะ สักโกติย่อมไม่อาจ สิเนหัง ฉินทิตุงเพื่ออันตัดซึ่งความรัก หิจริงอยู่ ยกปุคโลมานะครับ ปุคโลอันว่าบุคคลอภูตะปุพโพนามะ ชื่อว่าผู้ไม่เคย ตัวนี้นะครับ ฉายาวา เป็น เมียหรือตัวนี้เป็นเมียหรือ ปฏิวา หรือว่าเป็นผัวเป็นแล้ว นัตถิย่อมไม่มีสังสาเรในสงสารอนะ มะตะเค อันมีเบื้องต้นและที่สุดอันบุคคลผู้ไปตามรู้ ผู้ไปตามอยู่ ไม่รู้แล้ว กินจาปิ แม้ก็จริง ปณะ ถึงอย่างนั้น สิเนโหอันว่าความรัก อธิมัตโต อันมีประมาณยิ่ง ยาตะเกสุในญาติทั้งหลายโหติ ย่อมมีอัตตภาเว ในอัตภาพอวิทูเร อันไม่ไกล ตัสมาเพราะเหตุนั้นโสสุนัขโขอันว่าสุนัขนั้น นะสักโกติ ย่อมไม่อาจ ตังอิทถิง วิชะหิตุงเพื่ออันละซึ่งหญิงนั้น สาอิทเถียนว่าหญิงนั้น กุจชิตวา โกรธแล้ว ตัสสะสุนัขัสสะต่อสุนัขนั้น หระมานา นำไปอยู่ยาคุง ซึ่งข้าวต้มสามิกัสสะ เพื่อสามีเขเตในนา ทะเปตวา เหน็บแล้ว คัดฉุง ซึ่งเสือก อุชชังเค ที่ชายพก อคมาสี ได้ไปแล้ว สุนัขโข อันว่าสุนัข คโตไปแล้ว สัตทิง กับ ตายะ อิทธิยาเอวะ ด้วยหญิงนั้นนั่นเทียว สาอิทธิอันว่าหญิงนั้น ทัตตวาให้แล้วยาคุง ซึ่งข้าวต้มสามิกัสสะ แก่สามี อาทายะ ถือเอาแล้ว ตุชะกุตัง ซึ่งหม้ออันเปล่า คันตวาไปแล้ว อุทกถานัง สู่ที่แห่งน้ำ เอกังแห่งหนึ่ง กุตัง ยังหม้อ ปูเรตวาให้เต็มแล้ว วาลุกายะ ด้วยทราย อากาสิ ได้กระทำแล้ว สัทธัง ซึ่งเสียง สุนัขสะ แก่สุนัข สมิเป โอโลเกตวา ทิตัสสะ ตัวยืนแลดูอยู่แล้ว ในที่ใกล้ สุนัขโข อันว่าสุนัข จินเตตวาคิดแล้วอิติว่าอัจฉะในวันนี้ มัทุระกถา อันว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวอันไพเราะ เม อันเรา ลัทธาได้แล้ว จิรัสสังวตะ ต่อการไม่นานหนอ อิติ ดังนี้ นางคุดถัง ยังหาง จาเลนโตให้ไหวอยู่ อุปสังกมิ เข้าไปหาแล้ว ตัง อิทถิง ซึ่งหญิงนั้น สา อิทถินว่าหญิงนั้น ขเหตวา จับแล้ว ตัง สุนัขขัง ซึ่งสุนัขนั้น คีวายัง ที่คอ ทันหัง มั่น พันธิตวา ผูกแล้วกุตัง ซึ่งหม้อ เอกายะ ลัชชุโกติยา ด้วยปลายแห่งเชือก ข้างหนึ่ง พันธิตวา ผูกแล้ว เอกัง ลัชโกติง ซึ่งปลายแห่งเชือกข้างหนึ่ง คีวายังที่คอ สุนัขสะของสุนัข กุตัง ยังหม้อ ปวัตเตสี ให้กิ้งไปแล้ว กัตตวากะธรรม อุทกาภิมุขัง ให้เป็นหม้อมีหน้าเฉพาะต่อน้ำ สุนัขโข อันว่าสุนัข อนุพันธันโต ติดตามอยู่กุตัง ซึ่งหม้อปฏิตวา ตกไปแล้วอุทเก ในน้ำ อากาสี ได้กระทำแล้วกาลัง ซึ่งกาละ ตัทธะอุทเกเอวะ ในน้ำนั้นนั่นเทียว สา อิเถียนว่าหญิงนั้น ปจิตวา ไม่แล้วนิระเย ในนรก ทีขรัตตัง สิ้นการ สิ้นราตรีนาน วิปาเกนะ ด้วย เพราะวิบาก กัมมัสสะ แห่งกรรม อัตตัสสะนั้น ตัวนี้ครับ โยกขึ้นมานะ บุคเลนะครับ ผู้อันบุคคล พันธิตวาผูกแล้ว กุตัง ซึ่งหม้อ วาลุกายะ แห่งชาย คีวายัง ที่คอ ปักขิตาโยนไปแล้ว อุทเก ในน้ำ อัตตภาวสเต ในร้อยแห่งอัตภาพ อากาสี ได้กระทำแล้ว กาลัง ซึ่งกาละ วิปากาวเสเสนะ เพราะวิบากอันเหลือลง อิติ ดังนี้ ก็ตอนนี้ก็จะยกพระศาสดามานะครับ สัทธาอันว่าพระศาสดา พยากาสีทรงพยากรณ์แล้วว่า ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อัตตนา กตะกัมมัง เอวะ อันว่ากรรม อัน อันตน กระทำแล้ว นั่นเทียว ตุมเหหิปิ แม้อันเธอทั้งหลาย อนุภูตัง เสวยแล้ว หิ ดังจะกล่าวโดยย่อ อตีตัสมิง กาเล ในกาลอันเป็นไปล่วงแล้ว โคปาละทารกา อันว่าเด็กผู้เลี้ยงซึ่งโคทั้งหลาย สัตตะ เจ็ด พาราณสีวาสิโน ผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าพาราณสี คาวิโย ยังแม่โคทั้งหลาย วิจาเรนตา ให้เที่ยวไปอยู่ สัตตาหะวาเรนะ ตามวาระแห่งวันเจ็ด เอกสมิง อัตตาวิปเทเส ในประเทศใกล้ดงแห่งหนึ่ง คาวิโย ยังแม่โคทั้งหลาย วิจาเรตวา ให้เที่ยวไปแล้ว เอกทิวสัง ในวันหนึ่ง อาคัจฉันตา มาอยู่ ทิศวา เห็นแล้ว มหาโคทัง ซึ่งเหี้ยใหญ่ เอกัง ตัวหนึ่ง อนุพันธิงสุ ติดตามแล้ว ตัวนี้ที่จริง ก็เป็นจุดจบประโยคนะครับ โคทา อันว่าเหี้ย ปลายิตวา หนีไปแล้ว ปาวิสี ได้เข้าไปแล้ว เอกังวัมมิกัง สู่จอมปลวกแห่งหนึ่ง ปณะ ก็ ฉิทานิ อันว่าช่องทั้งหลายสัตตะเจ็ด วามิกัสสะ แห่งจอมปลวก นั้น อัตถิ มีอยู่ ทารกา อันว่าเด็กทั้งหลาย มันเตตวา ปรึกษากันแล้วอิติว่า อิดานิ ในการนี้ มะยัง อันว่าเราทั้งหลาย ณสักขิสสามะ จักไม่อาจคะเหตุง เพื่ออันจับเอา สเว ในวันพรุ่ง มะยัง อันว่าเราทั้งหลาย อาคันตวา มาแล้ว คันหิสสามะ จักจับเอาอิติดังนี้ ตรงนี้นะครับ เอเกโก ทารโก อันว่าเด็กคนหนึ่งหนึ่ง อาทายะ ถือเอาแล้ว สาขาพังคมุต ถิง ซึ่งกรรมแห่งลุกขา วัยวะ อันบุคคลพึงหัก คือกิ่งไม้ หรือว่า ซึ่ง กรรมแห่งกิ่งไม้อันบุคคลหักแล้ว แล้วก็ เอเกกัง กรรมหนึ่งหนึ่ง ชนาเป็นชน สัตตปี แม้เจ็ด หุตวาเป็น ปิทหิตวาปิดแล้ว ฉิทานิ ซึ่งซ่องทั้งหลายสัตตะเจ็ด ปักกมิงสูหลีกไปแล้ว ปุณทิวเสในวันรุ่งขึ้นเต ทารการว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้น อามนสิกริตวา ไม่กระทำไว้ในใจแล้ว โคทังซึ่งเหี้ยนั้น คาวิโยยังแม่โคทั้งหลาย วิจาเรตวา ให้เที่ยวไปแล้ว ปะเทเส ในประเทศ อัญญสมิงอื่น อาทายะพาเอาแล้วคาวิโย ซึ่งแม่โคทั้งหลาย สัตตเมทิวเส ในวันที่เจ็ด คัจฉันตาไปอยู่ ทิศวา เห็นแล้ว ตัง วัมมิกังซึ่งจอมปลวกนั้น ปฏิลภิตวา ได้เฉพาะแล้ว สติง ซึ่งสติ จินเตตวา คิดแล้วอิติว่า ปวัตติ อันว่าความเป็นไปทั่ว ตัสสา โคทายะ ของเหี้ยนั้น กานุโข เป็นอย่างไรหนอแล โหติ ย่อมเป็น อิติดังนี้ วิวริงสุ เปิดแล้ว ชิทธานิ ซึ่งช่องทั้งหลาย อัตตนา อัตตนา เปทหิตานิ อัน อันตน ปิดแล้ว ตัวนี้ครับ อัน อันตน อันตน ปิดแล้ว โคทา อันว่าเหี้ย นิรา <coughs> นิราลยา เป็นสัตว์มีความอาลัยออกแล้ว ชีวิเต ในชีวิต หุตวา เป็น อัตถิจัมมาวเสสา ตัวมีกระดูก และหนังอันเหลือลง ปเวทมานา สั่นอยู่ นิคมิ ออกไปแล้ว เตทารกา อันว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้น ทิศวาเห็นแล้ว ตังโคทัง ซึ่งเหี้ยนั้น กัตตวา กะทำแล้ว อนุกัมปัง ซึ่งความเอ็นดู วัตตวา กล่าวและอิติว่า ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย มา นางโคทัง มาเรถะ จงอย่ายัง เหี้ยนั้นให้ตาย โคทา อันว่าเหี้ย ชินนะภัตตา ลูบคำแล้ว อ๋อ ตัวนี้ครับ โคทา อันว่าเหี้ย ตัวนี้ครับ โคทานวะเฮีย ชินนะภัตตา เป็นสัตว์มีภัตขาดแล้ว สัตตาหัง สิ้นวันเจ็ด ชาตา เกิดแล้ว อิติ ดังนี้ ปริมัชชิตวา ลูบคำแล้ว ปิดถิงซึ่งหลัง ตัสสา โคทายะของเหี้ยนั้น วัตวากล่าวและจิว่า ตะวัง อันว่าเจ้า คัจฉาหิ จงไป สุเขนะ ตามสบายอิติดังนี้ วิสัชเชสุง ปล่อยแล้ว เต ทารการว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้น อัคคินา อันไฟ ณ ปัจจิงสุ ไม่ไหม้แล้ว นิระเย ในนรก ตวะ ก่อน โคทายะ อมาริตตา เพราะความที่แห่งเหี้ยเป็นสัตว์ อันตนไม่ให้ตายแล้ว ปณะ แต่ว่า เต สัตตชนา อันว่าชนทั้งหลายเจ็ดเหล่านั้น หุตวา เป็นแล้ว เอกโต โดยความเป็นอันเดียวกัน ชินนะภัตตา เป็นผู้มีภัตขาดแล้ว ทิวสานิ สิ้นวันทั้งหลาย สัตตะเจ็ด สัตตะเจ็ด อัตตภาเวสุ ในอัตภาพทั้งหลาย จุทธสสุ สิบสี่ อเหสุง ได้เป็นแล้ว ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถา ในกาลนั้น ตังกัมมัง อันว่ากรรมนั้น ตุมเหหิ อันเธอทั้งหลาย โคปาละเกหิ เป็นผู้เลี้ยงซึ่งโค สัตตหิ เจ็ดคน หุตวา เป็น กะตัง กะทำแล้ว อิติ ดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดา พยากาสีทรงพยากรณ์แล้ว ปัญหัง ซึ่งปัญหา เตหิภิกขุหิ ปุทธปุถถัง อัน อันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ทูลแล้วและทูลแล้ว เห็นไหมครับ ซึ่งปัญหาอัน อันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ทูลแล้วและทูลถามแล้ว เอวัง ด้วยประการฉนี้ ก็จบไปนะครับสำหรับเก่งที่ห้า ก็มาพบกันใหม่ในเก่งต่อไปนะครับ